แม่ผมถามไว้ว่าจะไปจอร์เจียทำไมบ่อยๆวะ ผมบอกแม่นี่มันคือประเทศที่เป็นที่สุดของหลาย ๆ เรื่องเลยนะ คือจอร์เจียเนี่ยเขาเป็นประเทศที่อยู่มายาวนานมากนะครับ มีต้นกำเนิดมา สองพัน กว่าปีอ่ะ เพราะฉะนั้นอารยธรรมต่าง ๆ ในเมืองเนี่ยมันไม่เหมือนใครเลย จอร์เจียเป็นประเทศแรกในโลกที่ผลิตไวน์นะครับ แล้วก็เป็นประเทศที่มีศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนั่นก็คือคริสต์ออร์โธดอกซ์ เพราะฉะนั้นพวกสถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ยมันแบบมันสวยมากแล้วมันไม่มีที่ไหนเหมือนจริงๆครับ ควรไปเห็นได้ด้วยตาตัวเอง ช่วงปีใหม่นี้เราอยากชวนคนไปเขาน์ดาวน์ด้วยกันครับ เป็นช่วงฤดูหนาวที่หิมะจะตกลงมาปล่อยๆครับ มีหิมะก็ต้องมีสกีรีสอร์ท เราจะพาไปเล่นสกีรีสอร์ทนะครับที่เมืองกัวดูรีแล้วก็สกีรีสอร์ทที่เราเลือกเนี่ยเป็นสกีรีสอร์ทที่ดีที่สุดในเมืองนะครับ สามารถเดินออกมาจากโรงแรมแล้วก็ขึ้นสกีลิฟต์ไปเล่นสกีได้เลย แล้วก็นอกจากสกีเนี่ยใครไม่อยากเล่น มีบ่อน้ำร้อนให้แช่นะครับ แล้วก็มองเทือกเขาคอเคซัสไปสวยสวยมากจริง ๆ แล้วก็พาไปเมืองหลวงนะครับ เที่ยวเมืองหลวงทบิลิซีนะครับ พาไปดูหลายที่เลย ไปเมืองหลวงเก่าอย่างมิสเคตาด้วย อันเนี้ยเราจะได้เห็นโบสถ์ออร์โธดอกซ์ที่เป็นโบสถ์หลวงของเขาเลยสวยมากๆครับ อีกที่หนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือคาสเบกิครับ เมืองนี้เขาชื่อว่าสเตปันสมิดาเออชื่อเหมือนเกาหลีเหมือนกันใช่ไหมไฮไลท์ของเมืองนี้เราอยู่ในเมืองนะครับที่โอบล้อมไปด้วยหุบเขา แล้วก็จะได้เห็นว่ามีโบสถ์โบราณนะครับตั้งอยู่บนยอดเขาแบบนี้สวยจริงๆ โรงแรมทุกโรงแรมเนี่ยเราเลือกที่ดีที่สุดในเมืองดีที่สุดในประเทศดีที่สุดเท่าที่คุณจินตนาการออกนะครับเพราะฉะนั้นไปเที่ยวจอร์เจียนะครับไปกับทัวร์ที่น่าไว้วางใจที่สุดครับทัวร์ของอาสาพาไปหลงบริษัทอาสาเอ็กซ์พลอเรอร์กินหรูอยู่สบายมีตากล้องไปถ่ายรูปให้สวยๆด้วยนะครับไปเที่ยวด้วยกันรีบจองนะมันเต็มเร็วมากรอบไปแล้วก็เต็มเร็วมากๆนะครับทักมาเลยนะที่อาสาเอ็กซ์พลอเรอร์ไปเที่ยวด้วยกันนะครับ